ช่อง C' สไตล์สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่น่ารักนะครับ และสวัสดีพ่อยกแม่ยกทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วกันนะครับ วันนี้มามืดหน่อยนะครับกว่าจะเสร็จภารกิจก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปนะครับ ทำอีเวนต์หุ่นให้ดูกันนะครับ เอาใจสายสุ่มนะ เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายคนนะ น่าจะอยากดูกันว่า rate สุ่มเป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาพิสูจน์กันให้ดูเลยนะครับว่า rate สุ่มเป็นยังไง พอดีด้วยว่า ไอ ดี นี้ไม่มีหุ่นด้วยนะครับ ก็จะถือโอกาสได้ปิดหุ่นกันเลย ส่วนจะปิดตัวไหน เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันในคลิปเลยแล้วกันนะครับ ว่าผมจะเลือกทำตัวไหนนะ ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัวที่มันแสดงอยู่ตอนนี้ คนนี้เขามีชื่อใหม่นะครับ มีชื่อใหม่ว่าหุ่นราชาแห่งการล่านะ เออ ของเดิมคือหุ่นเฉยๆนะ ไม่มีราชา คนนี้เป็นราชาไปแล้ว เขามี skill อะไรมาใหม่บ้าง มี skill หิมะกับเอฟเฟกต์พื้นที่นะครับ อันนี้ของเดิมเนาะ เหมือนเดิมเลย ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญเหมือนเดิมนะครับ ผนึกการยกเว้นค่าผ่านทาง อันนี้ของใหม่นะครับ ก็ทำให้อีกฝ่ายเนี่ย เอ่อ ยกเว้นค่าผ่านทางไม่ได้นะครับ ดึงสี่ช่องโอลิมปิก อันนี้ของเดิม เมื่อฝ่ายตรงข้ามผ่านเรานะครับ บังคับย้ายไปยังเกาะร้าง อันนี้ของใหม่นะครับ skill ตูดแข็งบั้นท้ายดินระเบิดนะ เดินชนปุ๊บไปเกาะเลย ของเดิมไม่มีนะ ก็ดีครับ เอามาแก้พวกหมิงหมิงได้บ้างนะครับ บ้าง ใช้คำว่าแก้ได้บ้าง อาจจะไม่ได้ทั้งหมดเนาะ หลังจากยกเว้นค่าผ่านทางแล้ว เพิ่มค่าผ่านทางทั้งหมด มี skill ยกเว้นค่าผ่านทางด้วย อาจจะประหยัดช่องจี้ได้หรือเปล่านะ อัปเดตใหม่นะครับ costume สุดแข็ง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเคลื่อนที่ด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าของเดิมอยู่ใน skill ตัวเองนะครับ ของใหม่ย้ายไปอยู่ใน costume แล้ว อาจจะทำให้ rune นะครับ rune ที่เป็น rune กระต่ายเนี่ยกันไม่ได้นะ ถ้าเป็น rune เก่า ถ้าเป็น rune super เปอร์ก็อาจจะยังไม่สูงมาก ก็ทำให้มีช่องว่างให้หุ่นได้เล่นเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วเดาได้แล้วมั้งนะ <laughs> ว่าผมจะปิดตัวอะไร อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่รู้แหละ เดาไม่ได้หรอก <laughs> มาดูก่อนนะครับว่า skill เป็นยังไงบ้างนะ เรามาเปรียบเทียบกันก่อนนะ โดยการย้อนกลับไปก่อนว่า เอ่อ หุ่นตัวเก่าเขา skill อะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูหุ่นตัวใหม่เขาเป็นยังไงนะ จะได้แบ่งแยกได้นะว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ อืม อันนี้ดีกว่า มาดูหุ่นเก่าก่อนครับ จำหุ่นเก่ากันได้ไหม หุ่นเก่าเก่งนะ อ่า เป็นตัว meta นะครับ หุ่นเก่านะครับ บอกไว้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะ ตกพื้นที่ สร้างพื้นที่หิมะ ซึ่งพื้นที่นี้เป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าพื้นที่หิมะเนี่ย ถ้าเกิดเราไปตกหรือเขามาตกก็ได้ ทั้งเราทั้งเขาถ้ามาตกหิมะเนี่ย มีโอกาส เอ่อ ขโมยเงินนะครับ ขโมยเงินอีกฝ่ายสองเท่า skill นี้ไม่ได้ทำให้เป็นศูนย์นะ แต่เป็นการขโมยด้วยจำนวนตัวเลขที่คูณสองแล้ว แสดงว่าใช้ skill นี้ล้มละลายได้ คุณโจมตีโดยตรงได้นะครับ มี skill เผาเงิน อ่ะ ไปต่อ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการย้ายนักอัญเชิญนะครับ ก็อาจจะป้องกันโคได้บ้างบางส่วน หรืออาจจะป้องกันพวกโดยอนอะไรอย่างนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับอ่าถือว่าดีท่อนนี้ดีมากนะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย skill โจมตีหลักนะครับ skill ที่สอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดหน้าหลังสี่ช่องนะอันนี้ก็ skill ที่ทำให้หุ่นโจมตีกายภาพได้ทั้ง skill skill สองแล้วก็ skill โจมตีโดยตรงได้โดย skill หนึ่งเรียกได้ว่าตัวเดียวกันเนี้ยโจมตีได้ทั้งสองประเภทเลยก็สลายโล่เสร็จก็เผาเงินต่อได้อะไรประมาณนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กักขังฟองสบู่นะครับแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนที่แม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งอาจจะโดนบล็อกได้ถ้าอีกฝ่ายใส่ rune กระต่ายมานะครับอันนี้คือหุ่นเก่าทีนี้มาดูหุ่นใหม่หุ่นใด หุ่นใดตัวใหม่นะครับ เอ่อที่ตำนานไหมเนี่ย ใช่ไหมเวอร์ชันอ๋อไม่เอาเอาดูตำนานดิ ตำนานอ่าตำนานนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หิมะเท่าเดิมนะครับจำกันได้ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันย้ายอัญเชิญเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มตรงนี้เข้ามาเมื่อตกพื้นที่ของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผนึกการยกเว้นค่ามันทางของอีกฝ่ายแสดงว่า มันต้องผนึกเขาให้ได้ก่อนนะแสดงว่าถ้าเกิดเราตกเมืองตัวเองซ้ำๆๆๆๆเนี่ยมันก็จะขึ้นไอไอคอนที่แบบว่าอีกฝ่ายไม่สามารถยกเว้นค่าผ่านทางได้นะครับผนึกยกเว้นค่าผ่านทางนะ แล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดงานอันนี้เท่าเดิมนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านเราโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้งเข้าไปเกาะร้างนะครับอันนี้บรรทายดินระเบิดก็ ตัวที่จะผ่านเราเนี่ยเขาก็ต้องคิดหนักหน่อยเช่นตัวละครอย่างหมิงหมิงนะครับหรือเทพีอัคคี บางจังหวะเขา โดนดักวาร์ปเขาก็จำใจต้องผ่านแต่ถ้าเกิดเขาผ่านเราแล้วโดนเด้งไปเกาะร้างเนี่ยก็อาจจะทำให้บังคับจบ turn ได้ก็ถือได้ว่า มีก็ยังดีกว่าไม่มีนะอ่าประมาณนั้นนะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทางทั้งหมด เอ่อยกเว้นค่าผ่านทางของเราแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางทั้งหมดในพื้นที่ของเราสองเท่านะครับ ไม่ได้มีถึงขนาดเป็นแบบยกเว้นค่าผ่านทางได้เหมือนสเก็ตบอร์ดนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น้องๆเลยนะแถมไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะครับ อันนี้ของใหม่นะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เรา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขโมยการ์ดดวง อีกฝ่ายจะตกที่เราได้ยังไงบ้างปกติคุณถ้าเกิดเป็นสายจัดงานเพื่อนๆก็จะรู้กันใช่ไหมเขาก็จะเล่นเป็นสายบัตรเชิญด้วยเพราะจัดงานกับบัตรเชิญมันออกคู่กันได้ทำให้เป็น combo ได้ใช่ไหมถ้าหุ่นใส่บัตรเชิญเข้าไปใส่โอลิมปิกเข้าไปเวลาดูดติดอืมไม่ว่าจะเป็นหุ่นไล่กาก่อนหรือขังกงก่อนเขามาตกที่เราก็มีโอกาสขโมยการ์ดดวงแล้วขโมยการ์ดดวงเนี่ยเขาก็จะไม่มีการ์ดดวงไปจ่ายกับพื้นที่หิมะใช่ไหมไม่มีพื้นที่หิมะโดนขโมยการ์ดดวงจ่ายเงินหนึ่งครั้งกู้จ่ายเงินครั้งที่สองตกเมืองแพ้นะเออแสดงว่าขโมยการ์ดดวงนี่ก็มีประโยชน์นะครับพูดมาขนาดนี้แล้วก็คงรู้กันแล้วว่าผมน่าจะทำตัวใหม่เดี๋ยวเราเผื่อเวลาไปคลิปสุ่มด้วยนะเราจะพูดตรงนี้แค่ไปพื้นผิวแล้วเดี๋ยวค่อยไปลงลึกตอนรีวิวทำไมถึง ตัดสินใจทำหุ่นตัวใหม่ ก็เพราะว่าหุ่นตัวใหม่เนี่ย เอ่อ skill มันค่อนข้างมีหลายมิติขึ้นนะผมชอบชอบมากๆเลยก็คือมียกเว้นค่าผ่านทางต่อให้มันไม่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ต้องไปเสียช่องใส่ที่ยกเว้นค่าผ่านทางอาจจะอารมณ์อร่วยได้บ้างอ่ะติดก็ดีไม่ติดก็ถือว่าซวยไป แล้วก็มีเด้ง มีเด้งมีตูดเด้งนะตูดเด้งก็ทำให้พวกหมิงหมิงเนี่ยเขาก็อาจจะป้องกันโดนเราดักทางได้บ้างไม่มากก็น้อยแล้วก็ขโมยการ์ดดวง ก็ช่วยทำให้เพิ่มโอกาสในการแบบ one hit เค โอ อ่ะ โอ ที เค ไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อืมข้อเสียกันบ้างเมื่อกี้ข้อดีเนาะข้อเสียกันบ้างจะเห็นว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายหายไปกับป้องกันขโมย marble หายไปซึ่งป้องกันขโมย marble เนี่ยวงไว้ใหญ่ๆเลยค่อนข้างสำคัญอันนี้ก็เป็นที่น่าหนักใจว่าถ้าเกิดจะเอาตัวนี้มาเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีนะครับป้องกันขโมย marble ทำให้คนที่จะปิดตัวนี้ต้องคิดอยู่สามอย่างเอ้ยต้องต้องมีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่งดาวกระจายอันเก่าครั้งที่แล้วแต่จะใช้ไหมอีกเรื่องหนึ่งสองไพ่ทาโร่ที่มีป้องกันการเผา marble สามออฟป้องกันการเผา marble ซึ่งทั้งสามยิงสามสิ่งเนี่ยผมไม่มีอ่ะแล้วปิดทำไมก็เพราะว่าผมมีตัวละครอื่นอยู่ผมก็ปิดมาก็แบบว่าอ่ะเดี๋ยวรอจี้ป้องกันขโมย marble มาแล้วค่อยเล่นก็ได้รวมถึง buff มันเป็นป้องกันขโมย marble หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอาจจะเอามาเล่นตอนที่มันมี buff ก็ได้ครับก็ไม่ได้รีบได้ร้อนอะไรเรียกได้ว่าปิดมาเอาใจน้องๆหนูๆมากกว่า <laughs> แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรอไม่อยากหวังน้ำมอน่าแล้วก็ไม่รู้ว่าเซตในอนาคตมันจะดีไหมคุณก็ไปปิด คุณตัวเก่าก็ได้นะครับเพราะว่ามันครบเครื่องในตัวอยู่แล้วจะเสียดายหน่อยก็ตรงที่ว่า skill สไลด์แปดช่องเนี่ยไฟฟ้าด้านหน้าเนี่ยมันมีโอกาสโดนบล็อกได้นะครับไม่มีขโมยการ์ดดวง marble ก็ไปทำเป็นออฟเอาไม่มียกเว้นข้ามผ่านทางก็ไปใส่เป็นจี้เลยนะครับแต่ก็ต้องเปลืองซ่องช่องสไลด์ไปหน่อยนึงแล้วก็ไม่มีอะไรอีก ไม่มี ป้องกัน ป้องกันการยกเว้นข้ามผ่านทางก็ไม่เป็นไรนี่ใช่ไหมก็ตกพื้นที่หิมะก็ก็เผาเงินตายอยู่ดีนะครับดังนั้นผมว่าสับทั้งสองตัวเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยอืมแต่ว่าตัวใหม่ก็มีของหลากหลายหน่อยประหยัดช่องจี้หน่อยตัวเก่าก็ไม่ต้องไปหวังน้ำบ่อหน้านะครับมีป้องกัน การเผา marble อยู่ในตัวตั้งแต่แรกแล้วนะครับพูดประมาณนี้พอแล้วเราไปสุ่มกันดีกว่านะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครั้งนี้ผมกลับมาอัดคลิปในโน้ตบุ๊กเครื่องเดิมนะที่มันจะ lag ๆหน่อยต้องขออภัยนะครับโน้ตบุ๊กที่เราใช้ stream กันเนี่ยผมเอาไปให้ ฝ่าย art เขาทำปกนะครับอยากจะให้ปกมันออกมาสวยๆก็เดี๋ยวฝากติดตามหน่อยแล้วก็ใครที่หาเพชรเพชรไม่พอนะครับเพชรไม่พอแล้วอยากได้เพชรก็สามารถอุดหนุนนะครับซีสไตล์ช็อปได้นะครับรับจ้างปั๊มโค้ดนะห้าสิบโค้ดนะครับหกสิบบาทราคานี้เป็นราคาเอ่อราคามิตรรักแฟนเพลงถ้าอยากสนับสนุนช่องกันแล้วก็อยากจะช่วยค่าใช้จ่ายในการจ้างฝ่าย art นะครับก็ เอ่อสามารถใช้บริการเราได้นะครับแล้วก็หลังจากที่เป็นลูกค้ากันเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าเก่าครั้งต่อไป ลด ลดนะครับลดราคาลงให้อีกแล้วก็ถ้าเกิดเป็นลูกค้าใหม่ก็จะได้เชิญเข้ากลุ่มด้วยนะครับก็ซีสไตล์ช็อปที่เพจเลยครับเพจซีสไตล์ใน Facebook นะครับส่วนอีกอันนึงที่ฝากเอาไว้ก่อนไปสุ่มก็คือการเก็บข้อมูลนะครับเราเก็บข้อมูลทั้งตัวละคร แล้วก็จี้ด้วยนะถ้าเกิดใครปิดฮุนได้เท่าไหร่นะครับฝากพิมพ์บอกกันหน่อยว่า ปิดกี่เพชรนะครับอืมฝากตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนตอนที่ปิดจี้ผมเก็บข้อมูลไว้หมดแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่มาช่วยกันบอกข้อมูลกัน แต่ข้อมูลมันยังมีความน่าเชื่อถือน้อยเกินไป ข้อมูลมันยังไม่เยอะ อาจจะต้องเก็บเป็นเดือน เดือนหนึ่งเนี่ยที่เราออกมาพูดเนี่ยก็ต้องก็ต้องพูดดักอะไรบางอย่าง เพราะว่าข้อมูลมันยังหลวมอยู่ แต่ถ้าเกิดไตรมาสหนึ่งนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ ข้อมูลไตรมาสหนึ่งนี่เยอะมากนะครับ เริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้ว เราต้องหา A บวกนะครับ ทั้งหมดกี่ใบ A บวกสิบใบนะครับ แล้วก็ขวาน A บวกอันนี้ห้าอันนะ ไปลุยกันเลย เดี๋ยวไปดูในกล่องจดหมายก่อนว่ามีอะไรให้เราใช้ได้บ้างนะ โอ้ยแหลกเหลือเกิน เอ่อ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อืมรับไปก่อน วันนี้ผมจะสุ่ม สองหมื่น เพชรนะครับ เรามาดูกันว่า สองหมื่น เพชรเอาตัวละครอยู่ไหมนะ ยอม ยอมมาให้เพชรลดลงต่ำกว่าแสนแล้วเนี่ย เพื่อที่ว่าจะพิสูจน์ว่าเรทอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่ม สองหมื่น เพชรนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวเราเจอกันต่อใน stream แต่ว่าในคลิปนี้สัก สองหมื่น ก็พอแล้ว เดี๋ยวมันจะคลิปยาวเกินไปนะ ไปครับ มีอยู่ เก้าหมื่นสามพัน แสดงว่า สองหมื่น ต้องเหลือ เจ็ดหมื่นสามพัน เพชรนะครับ ไปตูมที่หนึ่งกันเลยดีกว่า เอ่อ สุ่ม สุ่มไม่มีแพ็คแถมด้วย โอ้โห ค่อนข้างจะร้ายกาจนะ แพงจัดแน่นอน ไม่มีแพ็คแถมด้วยแบบนี้ ตูมที่หนึ่ง ห้าร้อยครับ ไป คอยจ้องที่เท่าไหร่นะ เอ้า เอบวกมาหนึ่งชิ้นแล้วนะ ต้องเหลือเท่าไหร่ ต้องเหลือ เจ็ดหมื่นสามพัน อืม เดี๋ยวขอจดไว้ก่อนนะลืม ขี้ลืมอยู่ด้วย เอ่อ ต้องเหลือ เจ็ดหมื่นสามพัน มีอยู่เก้าหมื่น มีอยู่ เก้าหมื่นสามพัน อืม ใช้ไปสองหมื่นเหลือ เจ็ดหมื่นสามพัน ไปต่อครับ ตูมที่สอง หาขวานด้วย หาเงาขวานด้วย ฮึบฮึบ อืม ไม่มา พันหนึ่งแล้ว พันหนึ่งแล้ว นับไปด้วยกันเลย พันห้าไป ฮึบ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  อ่า เงามานะครับ เงาขวานยังไม่ปรากฏนะ แต่เงาเด็กเนี่ย มามั่งแล้ว มาสองใบแล้ว ฮึบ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  อืม ฮึบฮึบใหญ่เลย ไม่มาสักอย่าง <laughs> อย่างที่บอกนะ เรา อ่า เงามาสามแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็ใครไม่อยากรอน้ำบ่อหน้านะครับ คุณเก่าเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดใครจะบ้าดีเดือดเหมือนผมก็ต้องมีจี้ support น้องหน่อย หรือมี orb หน่อยนะครับ orb ป้องกันขโมย marble เพราะตอนนี้ไม่มีนะ คุณตัวนี้ไม่มีนะครับ ป้องกันขโมย marble เจอตัวละครอย่างเมเรียลนะครับ หรือหมิงหมิง หรือเทพีอัคคีไปนะครับ กระจุยนะฮะ ไส้ไหลเลย ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้อะ เอ่อโอ้โหไม่มาเลย ห้าพันแล้วใช่ไหมประมาณห้าพันแล้ว ฮึบฮึบหุ้ยอยากได้เงาขวานอ่ะ ผมโดนล็อกเงาขวานเหรอ A บวกขวานอ่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สามพันแล้วมั้งที่เงียบเนี่ย เฮ้ยอย่างเงียบดิ <laughs> อย่างเงียบดิปึ๊บปึ๊บเงาคน เงาคนใบที่สี่เงาขวานไม่ปรากฏ เออเออเงาคนใบที่ห้า แล้วขาดอีกห้าใบไง อีกตูมหนึ่งไป เฮ้ยพูดถึงตูม ระวังช่วงไอ้วันนี้นะครับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะแผ่นดินไหวอะไรที่ไม่เคยเจอก็เจอแล้วนะครับ ผมเกิดมาอ่ะเงาขวานมาหนึ่งผมเกิดมาสามสิบปีปีนี้อายุที่สามสิบ เพิ่งจะเจอแผ่นดินไหวในช่วงชีวิตตัวเองนะครับ แสดงว่า ประเทศไทยที่ไม่เคยมีข่าวแผ่นดินไหวก็มีแล้วนะครับอะไรก็ระวังไว้แล้วไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมี after shock หรือก็คือลูกสองลูกสามอ่ะมาหรือเปล่าระวังกันไว้นะเพื่อนๆติดตามข่าวกันเอาไว้นะไปทำงานก็ระวังใครผ่านถนนพระรามสองยิ่งต้องระวังนะครับ มีของหล่นถนนเป็นเกลียวคลื่นเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไหนจะ ตึกถล่มนะเห็นในข่าวกันแล้วใช่ไหมตอนนี้หมดไปแล้วหมื่นหนึ่งนะครับไป หมื่น ห้าร้อย หมื่นหนึ่งพันก็ระวังกันไว้นะครับช่วงนี้ ใบที่เจ็ดนะครับเงาคน ก็บันทึกเอาไว้ในคลิปเลยนะไว้เป็นประวัติศาสตร์ชาติช่องว่า เคยมีเหตุดินไหวเกิดขึ้นในวันนี้ <coughs> ผมเริ่มมีปัญหากับขวานแล้วเริ่มเป็นห่วงขวานแล้วว่าขวานจะมาไหม ฮึบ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 อืมไม่มาว่ะ โอ้ย ไล่อ้อยแห้งเฉาเพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทนอดสู้ เฝ้าดูจน เออไม่มาจริงๆด้วยก็ถ้าเกิด ใครปิดก็ขอให้ปิดน้อยๆแล้วกันนะครับส่วนใครเพชรหมดอย่าลืมนะ C' สไตล์ช็อปนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะ ช่วงนี้ขายของทำมาหากินหน่อยนะครับ เรากลับมาจ้างทีมงาน อีกรอบ ไปฮึบปึ๊บปึ๊บอื้อเงาคนใบที่แปดได้นะ ขวานนี่หนึ่งใบเอง ยังไงวะเนี่ย ขวานไม่มา ความดีไม่ปรากฏ ตึ๊ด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 เป็นไงล่ะขวาน ขวานฟ้าหน้าดำเลยดิ ฮึบฮึบ อีกสามพันสุดท้าย เดี๋ยวเดี๋ยวขอพักเบรกก่อนทำใจไม่ได้ <laughs> ทำใจไม่ได้ของไม่ออกเลย ไปดูก่อนขยี้ตาแป๊บหนึ่ง เออเงาคนเหลือแค่ ชิ้นเดียว ลองแรกไว้ก่อน หนึ่ง S สอง S สาม S และ สี่ S โอ้โหของจริงว่ะไม่ได้ตาฝาดไป ขวานไม่มาว่ะขวานล็อก คนจะครบอยู่แล้วขวานไม่ครบ อ่ายังไงดี ไปดูขายของอ่าไปดูขายของก่อน ไปดูก่อนเดี๋ยวก่อนนอนใจเย็นๆใจเย็นๆน่าจะมีทางออก ถ้าไม่มีทางออกก็ออกทางเข้า อ๋อแล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมจะปิดตัวใหม่ก็เพราะว่าตัวใหม่มันมีรูนเนี้ยที่มันเป็นการันตีมานะครับน่าสนใจอยู่ไม่น้อย เอ่อรูนป้องกัน super rune เป็น super rune ป้องกันการดึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บล็อกได้ทั้งดูดของไนกี้พวกแกนแม่เหล็กนะครับหรือว่าดูดของบอสซัม หรือจี้ดูดต่างๆก็สามารถบล็อกได้แล้วเดี๋ยวนี้ super rune ป้องกัน ป้องกัน การโจมตีดูดดึงจาก จี้แล้วก็ costume ได้ด้วย ขอดูแพ็คมาหน่อยดิการันตีเท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยเลยเหรอ เจ็ดร้อยให้มา S ใบหนึ่ง S ไม่ S ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะติดที่ขวานอย่างเดียว เอ่อมีขายขวานขวานสามร้อยซื้อได้สองอัน ก็คือเจ็ดร้อยการันตีสองขวาน เราต้องหาให้ได้สามขวาน เพื่อที่จะหาเติมอีกสองขวานเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไรสุดท้ายเติมอยู่ดี เจ็ดร้อยเหรอไม่เอายังยังยังแพงไป แพงเกินไป พี่รับบ่ได้ รับบ่ได้ก็ใช้เพชรแก้ปัญหา อ่าหุ่นใดเก่า หุ่นใดเก่า อืม อ่ะ อีก สองพันห้าเผื่อมันจะมีอะไรข่าวดีเกิดขึ้นบ้าง ขอขวานหน่อย ขวานบิน ฮึบฮึบโอ้โห slow motion ตามใจก็ตามไปด้วย ไม่มาว่ะเพื่อนๆฮึบฮึบฮึบอื้อหือดูดิ โอ้ยสองพันสุดท้าย นี่สองหมื่นนะเนี่ยทำไปเล่นไปเนี่ยเราสุ่มกันมาห้านาทีเนี่ยสองหมื่นแล้วนะ อืมยังไงดีวะ โดนล็อกขวาน rate สองหมื่นนะของผมตอนนี้ อือหือของจริง สองหมื่นไม่มา สองหมื่นไม่มาพี่คิดไม่ออกเลยน้อง ปวดเสียเวียนเก้าเลย อ่า แป๊บนึงนะขอดูรายละเอียดต่างๆหน่อย หุ่น คอตูมหุ่นใส่ได้แค่หุ่นใหม่ใช่ไหม บัฟเป็นอะไรอ่ะ อัญมณีคอตูมราชาแห่งการล่า ฮุนอีโวลาแลนกาล่าไม่สามารถนำไปใส่กับตัวอื่นได้ ใส่ได้แค่เฉพาะ ฮุนตัวใหม่ costume มัน buff อะ Early Bird เมื่อปิด S บวกได้ ได้กล่องสุ่ม ได้กล่องคืนมาพันเพชร ปิดอีเวนต์ได้สามร้อย buff เป็นอะไรอะ buff เป็น buff เป็นแปนแปนที่ป้องกันขโมย marble หกสิบจะดีมากเลยนะ ถ้าเกิดมัน ถ้าภายภาคหน้ามันมีแปนนี้จริงๆอ่ะเป็นแปนที่ป้องกันขโมย marble หกสิบเนี่ย เพราะคุณจะได้ใช้เต็มๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณใหม่ได้ใช้บอกเลยว่า โหดแน่นอน พี่เชื่ออย่างนั้น เพราะว่าด้วย skill ก็ก็เยอะแล้ว ขาดแค่ป้องกันขโมย marble อ่ะ ผมจะให้โอกาสอีก สามพัน ถ้าสามพันไม่มาผมหยุดแล้ว เพราะตอนนี้สองหมื่นสามนะ ดูดิ ใครจะปิด ใครจะทำดูเอาไว้นะครับ อืม อือหือ อือหือ เงาเด็กครบ เงาหมาครบ ขาดเงาขวาน เฮ้ย ไม่มาจริงเหรอ ใจคอไม่ดีแล้วเนี่ย เออ หุยเกินด้วยดิ นั่งอยู่ไม่สุขแล้ว อืม อือหือ เกิน เกิน เกินไป เกินทั้งของ เกินทั้ง เกินทั้งเพชร หุยสามพันไม่มา สองหมื่นสามไม่ปิด อ่ะ ผม ผม <laughs> เริ่ม เริ่มฟุ้งแล้ว ขอกำลังใจหน่อยนะ ใครดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์หน่อยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับ สองหมื่น ที่เสียไปหน่อยนะครับ ให้คลิปนี้มันช่วยพาช่องเรามียอด subscribe เยอะๆ มีคนมาดูเยอะๆหน่อยนะครับ ผมเปิดเล่นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย อยากรู้จริงๆว่ามันจะไปหยุดที่เท่าไหร่ อ่ะ ดูใจผมแล้วกันนะ นี่ผมทุ่มให้คนดูดูเลยเนี่ยว่า จะไปหยุดที่เท่าไหร่นะ เท่าไหร่แล้ววะ ถ้าเกิด อีกห้าพันนี่ครบสามหมื่นแล้วนะเฮ้ย สามหมื่นไม่ปิดเหรอ เอาจริงดิ ฮึบฮึบอื้อหือขวานบิ่นไม่มา เข็มจัดยังไงเนี่ย โอ้ย บ้าไปแล้ว พระเจ้า พระเจ้า โอ้โห พระเจ้า นี่เรื่องจริงหรือฝันไป ตึ๊บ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  ขวานมาเล่มที่สอง กลับอีกเท่าไหร่ อีกสองพันห้า ครบสามหมื่น ตัวละครสามหมื่นจี้หมื่นหนึ่ง บ้าไปแล้ว แป๊บนึงนะ เอาดี อ่ะ เดี๋ยวผมไปให้ถึงสามหมื่นเลยแล้วพอจริงๆละ ไม่เอาละ หนักจัดเลย โอ้โห อีกพันหนึ่ง ถึงกับกระตุก ปึ๊บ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 ขวานมาสามอัน อันนี้คืออีกห้าร้อยสุดท้ายเนี่ยนะครบแล้วนะ ครบสามหมื่นแล้วนะ ฮึบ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 อือสามหมื่นจริง พอก่อนพอก่อนไม่ไหวเดี๋ยวเจอกันใน stream เจอกันใน stream ต่อตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ สามหมื่นเลยนะ ดูดิแล้วเงาผมเกินมาเท่าไหร่ นี่ผมจะปิดสองตัวเหรอ โอ้โหนี่พี่ปิดสองตัวได้เลยมั้งเนี่ย ถ้าเกิดขวานเกินมาอีกเนี่ย ขาดแต่ขวานนะครับ สองเล่ม เสียดายว่ะแต่ก็อยากอยู่กับคน คนดูให้ถึงที่สุดอะเอาไงดีอะ อ่ะผมผมทุ่มให้คนดูดูเลยแล้วกัน ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปครับ อีกสามพันป่ะ สามหมื่นสาม สามหมื่นสามจะอยู่ไหม เผลอๆไม่อยู่ด้วยดิ ถ้าเพชรไม่มีนี่ทำไม่ได้นะอย่างเงี้ย โอ้โหสามหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งไม่อยู่ อือหือยังไงวะเนี่ย ไป ของเต็มไปแล้วตอนนี้ ขายของแป๊บนึง เออมันไปเต็มที่ไหนอะ ไปเต็มที่วัตถุดิบเหรอ ไปเต็มที่วัตถุดิบอืมงั้นก็ขายสัก ร้อยใบน่าจะอยู่ เอ่อ จี เอส นึงนะแหลกๆเอาเฉพาะ การ์ด S แล้วก็ ล่าสุด อ่ะ ขายสักหน่อยนึง อันนี้หมดแล้วเนาะ ไป จี เอส เยอะเกิน อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรกำลังจะมาใหม่ไม่รู้สิ จะรู้ได้ยังไงล่ะ อืม coming soon นะไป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  coming soon ถ้วยโอ้โหถ้วยทองอะไรวะเนี่ยน้ำปลาเหรอเนี่ย ตาถ้วยทอง โอ้โหเต็มเลยอ่ะ ไม่เคยขายเลยนะเนี่ย อืมไปไปไปให้หมด อ่ะขายเท่านี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งครับเพราะเรากดได้อีกไม่กี่ครั้งก็จะครบสามพันแล้ว ผมขายเท่านี้ไปก่อน อีก สองพัน เพชรนะครับอีกสี่ครั้งสุดท้ายกับอีกสองขวาน สองขวานกับสามหมื่นตอนนี้สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหม ใช่ตอนนี้สามหมื่นหนึ่งพัน ไป ดูกันได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้ มาสิ ได้ไหม ฮึบ ไม่ได้ไปต่อ อีกพันพันห้า อีกสองครั้งครั้งนี้ ครั้งหน้า ครั้งหน้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาไหม มันก็ไม่ให้และครั้งสุดท้าย สามหมื่นสามพันครับ ไม่ได้ไม่ปิดนะครับพอพอจริงๆเดี๋ยวไปเจอกันใน stream คลิปนี้นะก็เห็นกันแล้วนะครับ rate ไม่รู้ว่าล็อกไม่ล็อกเดี๋ยวผมจะจดบันทึกตัวเลขไว้ นะครับหมดไปแล้ว สามหมื่นสามพัน กับคุณตัวใหม่และยังไม่ปิดนะครับขาดอีกสองชิ้นเดี๋ยวไปต่อกันใน stream นะครับคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับขอตัวลากันไปก่อนฝากอันฝากร้าน C' สไตล์ด้วยนะครับ C' สไตล์ช็อปรับจ้างบางคนนะครับใครเพชรหมดก็ใช้บริการเราได้นะครับแล้วก็ฝากเก็บข้อมูลกันต่อนะครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย